สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer V2 ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้อยู่กันในเกม Farming Simulator ยี่สิบ นั่นเองนะครับผมเป็น fs20 นั่นเองในมือถือนะครับใน mobile นะครับก็วันนี้เราจะมาเกี่ยวข้าวโดยใช้รถเกี่ยวของปอปอเจริญการช่าง นะครับ ก็เป็นแปลงนี้เลยเป็นด้านหน้าเรานี่เองนะครับ นี่ มาเกี่ยวกันเล็กๆน้อยๆนะครับก็นี้แปลงเดียว นะครับ มีหลายแปลงที่เกี่ยวไว้แล้วด้วยนู่นแปลงโน้นเกี่ยวไว้แล้ว นะครับ วันนี้ก็มาเกี่ยวกันหลังวัดนะครับ เป็นวิวที่สวยงาม เจริญหูเจริญตานะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเกี่ยวเลยดีกว่าครับผมไม่เสียเวลานะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้นิดหนึ่งนะจ๊ะ ไป ขึ้นโคกเลย สูงจังวะ เออ แป๊บหนึ่งนะ เลยเลย นั่นแน่ เลยอีกแล้วครับท่าน เอาไม่หรอ เอาดูผิด แปลงนี้เป็นแปลงที่แคบนะแต่ยาว เป็นแมปไทยนะครับแบบนี้ครับ นั่นไงว่าแล้วมันเทิร์นจริงๆด้วย ขึ้นโคกไงเมื่อกี้ ถอยหลังไปเก็บแป๊บนึง นั่นยังมีเทิร์นอีก มันไปติดขอบไงพอติดขอบปั๊บไอ้ปากเกียวมันจะสูง นี่มันสูงแบบเนี้ย เออแล้วมันเกี่ยวไม่ติด นี่โอเค ได้อยู่ได้อยู่ มีนิดนึง ปึ๊บนี่ได้แล้ว เกี่ยวหมดเกี่ยวหมด เออเกี่ยวหมด ตรงนี้ยังมีเทิร์นนิดนึงครับเมื่อกี้ เก็บไม่หมดเก็บไม่หมด ถอยหลังยาวๆถอยหลังยาวๆปึ๊บโอเคเก็บ เก็บแล้ว เมื่อมาหัดเกี่ยวฮะนี่ ของแท้เลย เกี่ยวยังไงว่าเกี่ยวทีเดียวให้หมด ไปรอบเดียวน่าจะเสร็จแล้ว มาแบบไวๆนะครับวันนี้ อี พี นี้มาแบบไวๆแล้วกัน อี พี หน้าเดี๋ยวค่อยเกี่ยวกันที่แปลงอื่นอีกนะครับ มีกระตุกกระตุกนิดนึงนะฮะ รอบเดียวเสร็จไปยาวเลย ยิงยาวเลยครับช่วงนี้ครับ เปิด หลังวัดกันเลยทีเดียวเชียว เสร็จเรียบร้อยครับผมเพลงนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผม นี่ เดี๋ยวตรงนี้เรามา เก็บ เก็บไปด้วยเลย นะครับที่ลงอ่าที่ลงเหลืออยู่นะฮะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง MPN Gamer V สอง ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ